สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่ศิรัถยาพาเพลินนะคะ วันนี้พาออกมาเอาใจสาวๆที่รักการเพ้นเล็บเป็นชีวิตจิตใจนะคะ ใครอยากรู้ว่าเขาจะใช้ปลายพู่กันเนี่ยสร้างศิลปะบนเล็บของเราได้อย่างไรบ้าง NailPro Academy สถาบันสอนเพ้นเล็บมีคำตอบมาให้ตามเฟิร์นมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้าน NailPro Academy แล้วนะคะ คุณชนทิชาลาภผาติกุลกรรมการผู้จัดการค่ะ มาร่วมพูดคุยในรายละเอียดพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยที่มาที่ไปของ NailPro Academy ค่ะ เกิดจากความชอบส่วนตัวหรือเปล่าคะเนี่ย
จริงๆก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งอะนะคะ แล้วก็เราเล็งเห็นว่าธุรกิจความงามตอนนี้มันเป็นธุรกิจที่ธุรกิจเล็บเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่มาแรงมากตอนนี้
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่เราเปิดเนี่ยยังไม่ค่อยมีคนยังไม่ค่อยมีคู่แข่งมากด้วยอืม
อืมกี่ปีแล้วคะย้อนกลับไปตอนนั้น
ย้อนกลับไปตอนนั้นถ้าเป็นเดวาดีว่าเนี่ยประมาณหกปีแล้ว แต่ถ้าเป็นสถาบัน
ค่ะ
NailPro Academy เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามปี
อืมแปลว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของธุรกิจนี้แล้วก็เห็นโอกาสว่าคนเนี่ยอยากจะมาเรียนทำเล็บก็เลยเปิดเป็นสถาบันขึ้นมาใช่ไหมคะ
นะ ใช่แล้ว
มีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนล่ะคะ
ลูกค้าสนใจเยอะมากนะคะ จริงๆแล้วก็คือลูกค้าส่วนหนึ่งเนี่ยไปเปิดร้านทำเล็บเองในประเทศไทย
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือไปทำงานที่ต่างประเทศ
อืม
แล้วที่เราเล็งเห็นว่าเราสมควรที่จะเปิดโรงเรียนสอนทำเล็บเป็นอย่างมากเลยเนี่ย เพราะว่าบุคลากรในด้านการทำเล็บหรือว่าช่างทำเล็บเนี่ยหายากมาก
อ๋อเหรอคะ
ใช่หายากมากแล้วค่าตัวค่อนข้างสูงมากด้วยตอนนี้ค่ะ
อืม แล้วพอเปิดมาเนี่ยคุณครูที่จบหลักสูตรจาก NailPro Academy ออกไปแล้วไปทำธุรกิจเนี่ยเขาเสียงตอบรับกลับมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่อนข้างดีทุกค่ะทุกคนนะคะ คืออันนี้เนี่ยมันต้องอยู่ที่ทำเล แล้วก็อยู่ที่ผลิตภัณฑ์หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่เขาจะไปเปิดด้วย
อืม
ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเราหรือว่าลูกค้าเอง หรือว่าคุณครูที่อยากจะออกไปเปิดร้านอย่างเงี้ย อืม เราก็จะแนะนำให้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือปรึกษาได้หมดนะคะ
อ๋อไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวแต่เป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยใช่ไหมคะพูดถึงคอร์สนิดหนึ่งได้ไหมคะคอร์สในการเข้ามาเรียนเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาเรียนอะไรบ้าง
ใช่ อืมใช่ คอร์สที่เข้ามาเรียนจริงๆทางสถาบันของเราจะเน้นในเรื่องเล็บเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องเล็บก็คือการต่อเล็บอะคริลิก การต่อเล็บ ยู วี เจล เพ้นเล็บ
อ
สปามือืเท้า
ม
อันนี้เป็นสี่คอร์สหลักๆเลย
ค่ะ
แต่ว่านอกนั้นก็จะเป็นพวกนวัตกรรมใหม่ๆที่นำเข้ามา เช่นการทำลายน้ำ การทำ Marble Gel Soak Off Gel อะไรทั้งหลาย
อื ม ค่ะ
อ่า ที่อาจจะเสริมเข้ามาในร้านทำเล็บอีกนิดนึง ก็อาจจะเป็นการ อ่า ต่อขนตาดัดขนตาต่อผม
อ๋อ
หรือว่าอาจจะเป็นตอนนี้ก็เป็นการสักคิ้วสามมิติอย่างเงี้ยอืม
อ๋อค่ะ ก็อาจจะครบวงจร
ใช่
มีพัฒนาการไปเรื่อยๆด้วยนะคะแล้วถ้าพูดถึงโอกาสนะคะในการทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความงามแล้วก็เล็บเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ณ ขณะนี้นะคะ คุณยุ้ยยังคงแนะนำให้เขาเนี่ยสนใจมาทำธุรกิจทางด้านนี้อยู่ไหมคะ คู่แข่งเยอะแล้วหรือยัง
คู่แข่งตอนนี้จริงๆแล้วคู่แข่งในเรื่องเล็บเนี่ยเยอะนะคะแต่ว่าเอ่อช่างที่มีฝีมือเนี่ยยังน้อยอยู่เพราะฉะนั้น
อื ม
เวลาลูกค้าที่จะเข้าไปเลือกร้านทำเล็บร้านหนึ่งเนี่ยจะต้องดูแล้วว่าเขาเข้าไปทำแล้วเขาพอใจแค่ไหน
ค่ะ
คืออย่างที่ยุ้ยเปิดอยู่ตอนนี้ร้านทำเล็บก็เยอะเยอะมากเยอะมากที่เซ็นทรัลลาดพร้าวน่าจะสักประมาณสิบร้าน
<chuckles> ค่ะ
แต่ทุกร้านก็มีลูกค้าทุกคน เพราะฉะนั้น
อื ม
ปัจจัยหลักๆเลยคืออยู่ที่ฝีมือช่าง
ค่ะ
ทำเลที่ตั้งแล้วก็กลุ่มเป้าหมายที่เขาจะไปเปิด
อืม ค่ะ
รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่เราจะเลือกใช้ให้ตรงกลุ่มเป้าหมายด้วย
อ๋อแล้วอย่างนี้คนที่มาเรียนกับ
อืม
NailPro Academy เนี่ย เขาจะได้แบบเป็นใบรับรองไปหรือเปล่าว่าจบจากที่นี่มาการันตีคุณภาพ
ค่ะก็จะเป็นอ่า certificate ของสถาอ่าของเดวาดีว่านะคะคือเอ่อนักเรียนคนนี้ได้สอบผ่านของเรามาจริง
ค่ะ อ
อืมสอบืผ่าน
ม
มาจากร้านนี้นะแต่ว่าถ้าจะเอาไปใช้ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องมีคุยกันก่อนเพราะว่าแต่ละประเทศเขาก็จะมีกฎกติกาหรือกฎหมายของเขาไม่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ อ๋อแต่ก็ได้เหมือนกันสำหรับใครที่จะไปทำต่างประเทศ
อืม ใช่แล้วก็ใบประกาศอีกใบหนึ่งที่เราจะให้คือ ไอ เอ็น เอ็ม Star Nail Cuccio อันนั้นจะเป็นคอร์สเสริมที่แยกออกไปค่ะอืม
ค่ะ อ๋อค่ะ แบบนี้แล้วเราก็เห็นโอกาสนะคะของคนที่อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับเล็บนะคะ รายได้ต่อครั้งเนี่ยของธุรกิจนี้มากน้อยแค่ไหนคะคุณยุ้ย
รายได้ของธุรกิจนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวเพราะว่าราคาสินค้าเนี่ยไม่สูงมาก
ค่ะ
แต่ว่ามันจะแพงที่ฝีมือของช่างมากกว่าอืม
อื ม
ก็คือจริงๆแล้วอยู่ที่ตัวช่างด้วยว่าเอ่อมันใช้เวลาการทำงานหรือระยะเวลาของการทำรายงานนั้นๆเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะ
อืมก็ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ตั้งแต่สามร้อยห้าสิบจนถึงเป็นหมื่นก็มีหลักหมื่นอืมในการทำต่อครั้ง
อืมเพราะฉะนั้นอยู่ที่ฝีมือเนี่ยแหละ คือหัวใจสำคัญเลยใช่ไหมคะซึ่ง
ใช่ ค่ะอืม
NailPro Academy เองเนี่ยก็ตอบสนองในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเวลาเราเน้นกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะให้ความสำคัญกับคนที่อยากไปเปิดธุรกิจ
อือฮึ
ไม่ได้ห่วงความรู้ พยายามให้คนไปต่อยอดในธุรกิจนี้ด้วยใช่ไหมคะอยากฝากอะไรถึงคนที่เริ่มสนใจอยากจะเรียนทำเล็บกับเราแล้วบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับลูกค้าที่อยากจะเรียนทำเล็บเปิดร้านทำเล็บหรือว่าแม้แต่สถาบันสอนทำเล็บหรืออีกอย่างหนึ่งหรืออยากจะเปิดร้านขายส่งเนี่ย
ค่ะ
ก็อ่าสามารถติดต่อได้นะคะคือเราจะสามารถเป็นพี่เลี้ยงให้ได้ตลอดอืม
อื ม
อ่าอันนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกัน
ได้ค่ะ
ถ้าลูกค้าซื้อคอร์สอ่าสามหมื่นห้าพันบาทก็คือลูกค้าอ่าสามารถเปลี่ยนจากราคาค่าคอร์สเนี่ยสามหมื่นห้าพันเป็นสินค้าได้หมดทั้งหมด
ค่ะ
อืมแล้วก็เรียนฟรีในมูลค่า
อา
หนึ่งหมื่นสามพัน หมื่นสามพันห้าร้อย บาท
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าอยากเปิดร้านจริงๆและตั้งใจไว้แล้วเนี่ยเสียหนึ่งหมื่น
อืม เสียสามหมื่นห้าพันบาท
สามหมื่นห้าพันบาทอ่าเรียนฟรีและได้อุปกรณ์พร้อมเปิดร้านเลยด้วย
เรียนฟรี ได้อุปกรณ์ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเราก็มีประชาสัมพันธ์ให้ด้วยใช่ไหมคะ
เรามีการประชาสัมพันธ์ให้ด้วยอืม
อืมก็คือเน้นกลุ่มลูกค้านี้เป็นหลักเลยด้วยนะคะอยากให้เคล็ดลับอะไรกับคนที่กำลังจะทำธุรกิจเกี่ยวกับการทำเล็บบ้างคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ สำหรับคนที่จะเปิดร้านใหม่เนี่ย จริง ๆ ก่อนอื่นเลยขอให้ชอบจริง ๆ เนาะ อย่าคิดว่ามันง่าย
ค่ะ
หรือว่าเป็นงานอดิเรกไม่ต้องเข้าไปเฝ้า
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะว่าจริง ๆ ธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่จะต้องเข้าไปควบคุมดูแล
อ๋อ
มากพิเป็นพิเศษเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นธุรกิจบริการ
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นธุรกิจที่ต้องใช้คนเป็นหลัก
อ
อืม
ื
อีกอย่างหนึ่งก็คือการหาทำเลที่ตั้งนะคะ
ม ค่ะ
ดูทำเลดีๆอืม
อะฮะ
ก่อนที่จะเปิด และสุดท้ายก็คือ พรอดักต์ ที่ใช้อืม
ค่ะ หลายอย่างผสมผสานกัน
ใช่
แล้วก็อย่าลืมเรื่องของฝีมือด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ฝีมือ ใช่
<laughs>
ฝีมือของช่าง
ค่ะ
หรือว่าฝีมือของคนที่จะไปเปิดเนี่ย ก็ต้องดีพอสมควรนะ
อืม
ก่อนที่จะเปิด เพราะว่าอย่างเวลาเราสอนเนี่ย เราจะไม่ ไม่ให้เลยนะ อย่างเช่น เรียนเดือนหนึ่งปุ๊บ แล้วไปเปิดร้านเลยเนี่ยไม่ได้
อ๋อ
อืม ต้องฝึกก่อน
ค่ะ
อย่างน้อยต้อง สาม เดือนน่ะค่ะอืม
เอาให้มั่นใจก่อนว่าฝีมือเขาเนี่ยพร้อมแล้วกับการทำธุรกิจแล้วก็กับการลงพู่กันลงบนเล็บของลูกค้าด้วยนะคะนี่คือมุมมองของคุณยุ้ยนะคะซึ่งนำมาฝากเราในวันนี้ค่ะส่วนใครที่บอกว่าอยากจะรู้แล้วว่าเอ๊ะแล้วเวลาการเพ้นเล็บเนี่ยยากง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเฟิร์นพาไปติดตามกันนะคะตอนนี้ขอบคุณคุณยุ้ยมากค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
นี่คือมุมมองของคุณยุ้ยนะคะเจ้าของ NailPro Academy ค่ะส่วนใครที่อยากจะรู้นะคะว่าเอ๊ะแล้ววิธีในการเพ้นเล็บหรือว่าทำศิลปะลวดลายลงบนเล็บมือของเราเนี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรยากง่ายแค่ไหนไปติดตามพร้อมกันนะคะกับคุณครูที่สอนอยู่ที่ NailPro Academy แห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเฟิร์นก็อยู่กับครูต้อมนะคะจะมาสอนค่ะว่าเอ๊ะแล้ววิธีการเพ้นเล็บหรือว่าทำเล็บเนี่ยทำอย่างไรกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะครูต้อมค่ะก่อนอื่นต้องถามครูต้อมก่อนขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ
สวัสดีค่ะ ก็ขั้นตอนแรกของการเตรียมอ่า paint เล็บใช่ไหมคะก็ต้องเตรียมหน้าเล็บก่อนค่ะต้องรบกวนขอดูเล็บคุณเฟิร์นหน่อย
โอเค ได้เลยค่ะ
ข้างไหนก่อนดีคะ
ข้างซ้ายก่อนก็ได้ค่ะ
เอาโอเคค่ะก็คือ
พร้อมหรือยังคะ
ปกติแล้วเล็บส่วนใหญ่ที่เขาจะทำเขาก็จะทำทรงเหลี่ยมกันนะคะแต่เล็บคุณเฟิร์นก็คือมนมาแล้วเนาะ
อ๋อ อืมหือ
ก็ต้องแบบว่า
ทำมนต่อไป
ตามนั้นนิดนึงใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่ทำเหลี่ยมอ่ะมันจะต้องเหลี่ยมมาจากข้างบนเลย
<laughs> ค่ะ อ๋อ
แต่ทรงนี้ก็สวยค่ะ
ได้ค่ะแล้วอย่างนี้ลวดลายที่จะมาบนเล็บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทรงของเล็บด้วยปะคะ
ก็คือเตรียมหน้า อ๋อไม่ค่ะก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลยว่าคุณอยากได้ลายไหน
อ๋อ สามารถทำได้ทั้งนั้น
อะไรใช่ค่ะแบบแต่ว่าช่างก็จะแนะนำว่าสีเอ่อเรื่องสีมากกว่าว่าแบบสีผิวของลูกค้าควรจะทาสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็น
อืม
smoother นะคะอันนี้ช่วยปรับหน้าเล็บ
ค่ะ
อย่างคนที่แบบทาเล็บเยอะๆเล็บเหลืองอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ค่ะต่อไปก็จะเป็นรองพื้นนะคะเป็น base coat สะดวกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ สะดวกเลย
เมื่อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ
คือสีอะคริลิกไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้ก็คือใช้ได้ทุกยี่ห้อนะคะตามร้านเครื่องเขียนปกติเลย
ค่ะ สีอะคริลิกดียังไงคะ
สีอะคริลิกมันมันติดทนค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้มันจะใช้ได้กับหลายแบบนะบางคนเขาใช้เป็น paint ไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วมันล้างออกยากป่ะคะ
เหมือนกัน ล้างออกยากไหมไม่ยากค่ะแต่ว่าถ้าเป็นส่วนของทำเล็บเราก็จะมีตัวเคลือบก็คือ top coat ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ต่อไปก็จะรอให้สีแห้งสักครู่นะคะเดี๋ยวจะทา
ค่ะ
top coat เดี๋ยวแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวจะมีลาย paint ทรี ดี
โอ้ สวยงามไหมคะคุณผู้ชม แป๊บเดียวนี้เราก็รอให้สีแห้ง
ใช่ค่ะรอ
top coat ก็คือเคลือบ
เคลือบค่ะทำให้เงางามแล้วก็ลายติดทนค่ะส่วนใหญ่ลูกค้าละเดี๋ยวนี้แบบชอบเล่นลายเยอะๆก็จะมีแบบปั้นด้วย paint ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อื ม ในเล็บเดียวกันเลย
ในเล็บเดียวกันเลยใช่ค่ะ
สวยแล้วใช่ไหมคะ ไม่ใช่หน้านะคะหมายถึงเล็บค่ะ <laughs> นี่คือฝีมือของครูต้อมนะคะ จาก NailPro Academy ค่ะ ที่ใจดีมา paint เล็บให้เฟิร์นเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็มีการปั้นดอกกุหลาบเล็กๆ ไว้ให้เพิ่มความน่ารักให้เล็บของเราด้วย ขอบคุณครูต้อมมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมเพลินเลยไหมคะแหมศิรัถยาพามาเพลินทั้งทีแน่นอนว่าคุณคุณก็คงเพลินนะคะ พร้อมกับเฟิร์นด้วยเพราะว่ามีเล็บสวยแบบนี้จะได้เอาไปอวด MJ ปอมกับ MJ ทีน่าด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณ NailPro Academy ด้วยนะคะ ที่ทำให้เล็บเฟิร์นสวยงามแบบนี้ ใครอยากมาเรียนก็ลองติดต่อมาได้ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ